ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Mini Motorways ใน EP ที่ 7 แล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาต่อกันในเมือง Mumbai จริงๆอ่ะผมขอสารภาพว่าจริงๆอ่ะผมอัดไปแล้วรอบแรก แต่ว่าผมไม่ได้ save เสียงเกมแยกกับเสียงไมค์มันเลยทำให้เสียงเกมกับเสียงไมค์มันรวมกัน เวลาที่ผมจะเอาคลิปเข้าตัวคอมเพรสเซอร์ทำให้เสียงไมค์มันแบบ นุ่มลึกฟังชัดแบบเนี้ยมันทำไม่ได้ มันทำไม่ได้ครับ คือถ้ามันทำปุ๊บเสียงเกม background มันจะเสียงดังขึ้นด้วย ผมคิดว่าไม่ได้ เราต้องเน้นคุณภาพนานๆที คุณผู้ชมเราจะได้ดูคลิปของเรานะครับ เราก็เลยอัดใหม่ซะเลย <laughs> เล่นใหม่แม่งซะเลย เมืองแห่งความฝันของ Mumbai นะครับ ในครั้งที่ 2 ผมไม่แน่ใจว่าครั้งนี้จะทำได้เกินครั้งที่แล้วที่ผมเล่นไว้ถึง 1,779 ได้เลยไหม แต่ว่าครั้งที่แล้วเนี่ยถือว่าทำมาได้โอเคนะ ได้ประมาณ 20%เดี๋ยวมาดูว่าจะได้เกินกว่า 20%นี้ไหม เฉลี่ยเนี่ยก็จะอยู่ประมาณพันเหมือนเดิมพันนิดๆ1,200อะไรเงี้ย ส่วนดูสกอร์นะบรีนของเราทำไปที่ 2,700 ยากยากถือว่ายากครับ ขนาดบรีนยัง 2,700 ต้องลองดูครับว่า ครั้งที่ 2 ผมจะเป็นยังไงในเมือง Mumbai นะครับ คือ Mumbai เนี่ยจะเป็นเมืองในอินเดียนะ แล้วก็จะมีรถไฟด้วยเหมือนลอนดอนคราวที่แล้วเลย โอเค เดี๋ยวเราเริ่มจากลากมานี่ครับ อันนี้มีภาษาอินเดียด้วยนะ ตอนนี้มีสีเหลืองมา เดี๋ยวเราลากสีเหลืองเข้ามาทางนี้ครับ คือเดี๋ยวผมจะพยายามนึกว่าคลิปที่แล้วพูดอะไรไปบ้างนะ <laughs> คืออย่างถ้าจำไม่ผิดอ่ะ คือผมก็แอบไปเล่นเพิ่มมาด้วยของเมืองลอนดอนเนาะ ผมยังไม่สามารถทำเกินได้ 2,000 อ่ะ ผมยังทำเกินไม่ได้เลย ผมยังได้อยู่ประมาณแบบ 1,400 1,800 แล้วก็ลองหลายเทคนิคมากเลยนะ ลองทั้งแบบว่าเราแบบเล่นไปตามธรรมชาติเอง ลองทั้งเราวางถนนทั่ว map ไปเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ปรากฏว่าเวลาที่เราวางถนนทั่ว map อ่ะ มันกลายเป็นว่าสกอร์มันได้น้อยกว่า มันได้น้อยกว่าเราเล่นแบบปกติ ผมวันนี้ผมแปลกใจมากเลย ผมเล่นมา2รอบแล้ว แล้วมันเป็นแบบนี้มา2รอบ ผมก็เลยคิดว่า ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าเราวางเผื่อ มันมีโอกาสที่บ้านเล็กอ่ะ มันจะเกิด random มันจะเกิดตรงไหนก็ได้ไม่รู้แหละ มันจะทำให้บริหารจัดการยากขึ้น คือผมลองเล่นมาเรื่อยๆนะ จากที่ลองเล่นทั้งด่านเดิมเอง ด่านใหม่เอง สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อันนี้เดี๋ยวเราลากมาทางนี้ ครับ แล้วเดี๋ยวชมพูสีเหลืองเราอ้อมมาแบบนี้ จริงๆอ้อมขึ้นมาถนนเราเยอะ นี้เลย ตัดหน่อย ปึ๊บ แบบนี้น่าจะได้อยู่ครับ โอเค จากที่ผมลองสังเกตมาทั้งเล่นทั้ง map เก่า แล้วก็ map ใหม่ เล่นซ้ำๆเนี่ย คือมันเกิดเป็น pattern ครับคุณผู้ชมครับ คือมันเกิดเป็น pattern ก็คือมันไม่ได้สุ่มขนาดนั้นอะคือมันสุ่มจริงแต่มันไม่ได้สุ่มขนาดนั้น มันมีเป็น pattern เลยว่ารอบนี้เมืองนี้บ้านสีนี้จะต้องเกิดที่นี่อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งผมคิดว่าถ้าจะเอาเก็บ high score มันต้องเล่นหลายๆรอบแล้วก็เราจะเริ่มรู้แล้วว่าโอเคบ้านหลังนี้มันน่าจะเกิดตรงนี้นะเราก็อาจจะต้องวางแผนในหัวก่อนว่าเราอาจจะวางอ้อมไปเลยตั้งแต่แรกหรือเราอาจจะวางไว้ไม่ให้บ้านหลังนี้มันเกิดขึ้นก่อนได้อะไรเงี้ย แต่ว่าอันนั้นไว้สำหรับคนที่อยากได้คะแนนสูงจริงๆนะครับส่วนผมเนี่ย ผมขอเล่นเพื่อความสนุกละกัน เล่นแบบเพลินๆจริงๆผมก็ชอบแบบเล่นแบบปกตินะเพราะว่ามันเป็นเกมที่พอเวลามีปัญหามาให้แก้เรื่อยๆเราก็จะพยายามแบบแก้ไปเรื่อยๆใช่ไหมว่าเอ้ยเราจะจัดการยังไงกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นณตอนนั้นแล้วก็มีการปรับแผนถ้าเกิดว่า บ้านหลังนี้เกิดตึกใกล้กว่าตึกนี้เราอาจจะย้ายไหมอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะวางถนนใหม่ซึ่งผมว่าแบบนี้ผมสนุกกว่า การที่วางแบบวางทับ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 แบบมันดูแบบว่ามันก็ได้นะมันก็ได้มันก็เป็นอีกวิธีที่น่าเล่นเนี่ยอย่างรอบที่แล้วที่ผมเล่นน่ะอย่างนี้เลยครับก็คือบ้านเขียวอ่ะสองหลังอ่ะสองตึกเนี้ยนะสองตึกนี้เกิดตรงนี้กับตรงนี้แล้วเดี๋ยวตรงนี้จะกลายเป็นห้างแต่ว่าอย่างแมปเนี้ย มันเกิดใกล้ๆกันแต่มันไม่ได้เกิดที่เดียวกันขนาดนั้นแต่มันแบบ เป็น pattern อ่ะเป็น pattern อ่ะ ตอนนี้ยังโอเคอยู่นะ แล้วก็มีอีกเทคนิคนึงก็คือสำหรับรถไฟเนี่ยสถานีครับมันจะได้สูงสุด4 pin ใช่ไหมก็คือจะหมายความว่าสถานีหนึ่งสูงสุดได้2หลังบ้าน2หลังเพราะว่า1หลังมีรถ2คันก็คือ4คันถ้าเกิดว่ารถไฟมาเต็มบรรจุเต็มแล้วเอาบ้าน2หลังไปใส่ก็คือพอเลยไม่ต้องมากกว่านี้แล้วอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ดีเราก็จะได้ไม่ต้องใส่บ้านเพิ่ม นะแต่ว่าอันนี้เนี่ยเรามีบ้านเขียวเป็นสถานีแล้วบ้านเล็กๆไปเกิดอะไรกันทางซ้ายอะรอบที่แล้วบ้านเขียวยังเกิดฝั่งนี้ด้วยนะอันนี้คือบ้านเขียวเกิดซ้ายล่างอย่างเดียว ประเด็นเริ่มมาละเดี๋ยวผมลากมาทางนี้ครับ อุปกรณ์เราเยอะมากเลยตอนนี้เราไม่ได้ใช้อะไรเลย สีเหลืองกับสีชมพู อันนี้เดี๋ยวผมตัดออกครับเพราะว่า เดี๋ยวให้ชมพูเนี้ยไปหาตัวหลังใหญ่เลยแล้วก็เดี๋ยวชมพูกับเหลืองอันนี้จัดการแค่2สถานีนี้พอคืออย่างน้อยสถานีอ่ะคือบ้าน2หลังคือจบเลยไม่ต้องการอะไรเพิ่ม แต่ว่าต้องวางดีๆหน่อย ถ้าวางไกลเกินก็อาจจะลำบาก เรามีสะพานครับสะพานแบบนี้เนี่ยสะพานจะใช้เยอะ เฮ้ยเดี๋ยวนะผมเพิ่งเห็นรถไฟก็มีสะพานเหมือนกันนะเนี่ย แบบนี้สะพานใช้เยอะจริงจากรอบที่แล้วที่เล่นนะต้องบอกเลยว่าคลิปนี้จะมี advantage นิดนึงที่ว่าผมเล่นมาก่อนแล้วรอบนึงมันทำให้รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้างหรือว่าเราควรจะต้องเอาอะไรเป็นพิเศษอะไรเงี้ยเดี๋ยวไปดูว่าสกอร์จะดีขึ้นไหม แต่ไม่ดีขึ้นก็ไม่เป็นไรนะผมไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นเอาให้มันไม่แย่เกิน average ก็ดีใจละ อันนี้เดี๋ยวผมลากสีม่วงมา ทำไมลากเป็นไงให้เจ็บปึ๊บ อ๋อมานี่ มานี่มานี่ <laughs> เป็นลูกคลื่นเลยเดี๋ยวให้มันดีๆหน่อยดิ แบบนี้แล้วกัน สีเหลืองครับ สีเหลืองเดี๋ยวเราอ้อมมานี้ อันนี้เดี๋ยวติด ผมจำได้ว่ารอบที่แล้วอ่ะ มันมีปัญหาเรื่องสะพาน แบบบ้านเกิดขอบแมปขอบบ่อน้ำตรงเนี้ยโซนตรงเนี้ยที่ผมตายรอบที่แล้ว มันแบบตัดกันหลายบ้านมากอะหลายสี อันนี้สีเขียวเพิ่ม เดี๋ยวเราเพิ่มนี้หน่อย เพิ่มมาอีก คราวนี้เนี่ยมีคนในคอมเมนต์บอกผมว่าถ้าเป็นตึกเนี่ยจะใช้ประมาณ 2-3 หลังก็พอ แต่ว่าต้องเป็นระยะใกล้ แต่ถ้าไกลกว่านั้นก็อาจจะเพิ่มหลังไปตามระยะทาง ส่วนไอ้ตึกที่มันเป็นห้างสรรพสินค้าที่เป็นวงกลมแบบเนี้ยก็จะประมาณ 4-6 หลัง ถ้าแบบอยู่ใกล้ๆ แต่ว่าถ้าอยู่ไกลก็เพิ่มหลังเข้าไปอีก ตอนนี้เรามีสะพาน2อัน ผมว่าเดี๋ยวผมว่าจะเริ่ม เอาสะพานเพิ่ม เดี๋ยวเราเอาสะพานเพิ่มมาตรงนี้ ปึ๊บ โอเค ถนนหมดไม่เป็นไร แล้วก็เดี๋ยวผมตัดอันนี้ออก เดี๋ยวรอเขียวมาครับ เดี๋ยวเราต้องวางแผนว่าผมจะต้องตัดถนนเส้นนี้ออก เพราะว่าไม่อยากให้มันเชื่อมกัน เดี๋ยวอนาคตมันน่าจะตึงอยู่ เดี๋ยวนะ อันนี้เรา shortcut ได้ โอเค แล้วก็ถนนมาเพิ่มตรงนี้ครับ สีม่วงเพิ่มมาสะพานเพิ่มครับ เรามีบ้านม่วงมาตรงนี้แฮะ เรามีบ้านตรงนี้อีกหลังหนึ่งจริง ถ้าเราสร้างสะพานมาก็ได้ หรือเราจะเอาอันนี้มาเติมก็ได้เหมือนกัน ไกลอ่ะ มันค่อนข้างไกลมากเลยอ่ะ แต่อันนี้ก็จะชนใช่ไหม แต่ว่า ตรงนี้มันแย่มากเลยนะ มันช่องเดียวอ่ะ คือผม ไม่สามารถลากให้มันไอ้นี่ได้ หรือวงเวียนไปเลย เดี๋ยวผมลองวงเวียนแล้วกันครับ นี้ แล้วเดี๋ยวเราเอาเข้ามาเชื่อม ที่เดียวกัน เดี๋ยวเรารอดูว่ามันจะพอปรับอะไรบางอย่างได้ไหมจะถ้าบ้านเขียวมันมาเกิดตรงนี้ เดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ออกแล้วก็ลากสะพานเข้ามาแทน แบบนี้จะต้องพึ่งอันนี้ไปก่อน แต่ผมว่าแบบนี้เล่นสนุกนะ ถ้าเทียบกับลอนดอนอะผมว่าลอนดอนเล่นยากอะลอนดอนมันเป็นแบบแม่น้ำที่มันแบบว่าผ่ากลางตัวเมือง อันนี้มันยังพอมีพื้นที่ดินให้แบบว่าเราเต้นระบำได้อยู่ อันนี้สีชมพูครับ เดี๋ยวเราปรับกันเล็กน้อยนะ เดี๋ยวให้มันมาเข้านี่เลย แล้วก็อันนี้จริงๆเราอาจจะอ้อมเข้ามาทางซ้ายได้ มันจะได้ใกล้ขึ้นนะ นี่ครับ นี่ แล้วก็เดี๋ยวเราอ้อมมาแบบนี้ อันนี้เราจะเสียไปหน่อยแต่ไม่เป็นไรครับ เนี่ยมันจะ คือเล่นไปเรื่อยเราต้องค่อยๆปรับให้มันอันไหนที่บ้านเล็กๆที่มันเกิดใกล้ตึกกว่าให้พยายามปรับให้มันไปทางนั้น มันจะทำให้อนาคตถ้าเกิดมันเริ่มมีปัญหา เราจะให้บ้านเล็กไปใกล้สุด มันจะถึงเร็วกว่า นะ อันนี้เดี๋ยวเราอ้อมมานิดนึงนะ แล้วก็เอาชมพู แบบนี้ นี่บ้านหลังเล็กตรงนี้จะ เกิดน่าเกลียดมาก เนี่ยแล้วมันเริ่มเกิดแรนดอมละ สีเขียวกับสีเหลืองกระจายมาก อันนี้สีเหลืองเราเพิ่ม มอเตอร์เวย์ เข้าสถานีแล้วกันนะเข้าสถานีมันจะได้จบไปก่อน สองหลังนี้ โอเคโอ้โหสีส้มคราวที่แล้วสีส้มเกิดตรงนี้ครับแต่ว่ารอบนี้เกิดตรงนี้เลย แล้วผมเข้าใจว่า เหมือนมันจะมีสีหนึ่งอะที่ในแต่ละ map มันจะมีแค่สีเดียวด้วยนะผมคิดว่าเนี่ยสีส้มอะคือใช่ถ้าจำไม่ผิดนะ คล้ายๆเหมือนแบบ 2-3 map ที่แล้วที่เคยเล่นที่มันจะเป็นสีกลมอะ ที่มันจะเป็นตึกเดียวแล้วก็เป็นสีเดียวด้วยแม่งไปเกิดที่ไหนก็ไม่รู้อะแล้ว <laughs> ผมก็ต้องลากมอเตอร์เวย์ข้ามจังหวัดมาแต่อันนี้ยังดีครับมาเกิดใกล้กัน สีชมพูเนี่ยเรามีสีชมพูใหม่ละ ขอยืมสะพานให้ก็ไม่ได้สีไอเนี่ยเห็นไหม เรามีเขียวเพิ่มมาเดี๋ยวเราอ้อมอันนี้ครับ มันจะได้อยู่ แบบนี้แล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาม่วงตัดเข้ามาครับชอบเลยอะแบบนี้ ปึ๊บอันนี้อ้อมไปหน่อยเอา นี้กัน แล้วก็เขียวออกแบบนี้ครับแล้วก็ เอาชมพูเข้ามาตัดรถไฟไม่ได้ด้วยแบบนี้กันอีกทางหนึ่งก็คือข้ามสะพานมาแต่เราจะเปลืองสะพานโดยใช้เหตุ เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนแล้วก็อันนี้สีม่วงสีม่วง2อันไกลไกลเดี๋ยวผมว่าผมจะเริ่มลัดมาละปึ๊บแบบนี้อ่ะฮะผ่ามาแบบนี้ โอเคเอาให้มันรวมกันไปก่อนแล้วกันแต่แบบให้มาช่วยด้วยนะ เอาตัวใกล้มาช่วย ดูดีดูดีจริงๆถ้าให้ดีกว่านี้ก็ต้องลงมาหน่อย แบบนี้ นี่ optimize optimize อ่ะดูดีครับ อันนี้สีเหลืองเรา อ้อมบ่อน้ำมาดีแล้วเพราะว่าผมไม่อยากให้บ้านมันเกิดใกล้บ่อน้ำอ่ะ มันดูแลลำบากอ่ะ ตอนที่มันแบบมันจะไปไหนก็ไปไม่ได้อ่ะจังหวะนั้นนะโคตรนรกเลย ด่านนี้สะพานใช้เยอะมาก เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ผมเห็นผิดปะมันเห็นผิดไปว่ามันไม่ได้มีแค่4ผิดมันเหมือนจะมีมากกว่านั้นด้วยใช่ปะดูอีกทีตึกนี้เนี่ยบ้านที่ใกล้ที่สุดก็จะเป็นโซนซ้ายกับโซนขวาใช่ไหม โซน ข้างบนก็ต้องเป็นโซนขวาแล้วแหละเดี๋ยวเอาสะพานต่อลงมา นี่ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บอย่างนี้ ดูดีดูดีอย่าลืมนะเดี๋ยวเราจะต้องจัดการตัวกลางตรงนี้ออกเนี่ยเดี๋ยวเรารอตัวเขียวมาถ้าเขียวมาได้เดี๋ยวนะถ้าเขียวมานี้ได้ใช่ปะเราอาจจะเอานี้มาแทงเข้าอันนี้ได้เลยหรืออาจจะเอานี้มาแทนแล้วก็อันนี้แทงเข้านี่ ก็ได้เหมือนกันหรือจะเอาอันนี้แทงเข้านี่ก็ได้เดี๋ยวรอดูก่อนถ้าข้างบนมีบ้านหลังเยอะเนี่ยบ้านสีเขียวเยอะ เดี๋ยวเราจะเอามาต่อตึกห้างแต่ว่าถ้าบ้านสีเขียวน้อยเดี๋ยวเราจะมาต่อรถไฟแทนแล้วเดี๋ยวเอาทางฝั่งขวาไปช่วยตอนนี้สีเหลืองมีปัญหาสีเหลืองอันนี้ไม่ได้ใช้เลย เดี๋ยวผมลากอันนี้มาช่วยอันนี้ก่อนหลังจากที่ลองเล่นไปเรื่อยนะมันจะมีช่วงพีคของมันอะเนี่ยอย่างตึกเนี้ยปกติอะสองหลังอะมันควรจะพอใช่ปะแต่ว่าถ้าเรามันจะมีผ่านไปช่วงหนึ่งที่แบบ มันจะทำให้อยู่ๆ demand มันก็เพิ่มอ่ะแบบเพิ่มโดยแบบช่วง peak อะไรเงี้ยแล้วก็ทำให้ ตัวตึกมันแบบพินแดงทั้งที่บ้านก็แบบมันควรจะพอแต่มันไม่พออะไรเราก็ต้องเอาบ้านไปเติมเติมเติมจนจะมีช่วงหนึ่งที่มันค่อยๆหายไปหมดเราก็ค่อยเอาบ้านออกได้อะไรเงี้ย อันนี้เท่าที่ลองเล่นมานะแต่ยังไม่แน่ใจ 100% แต่มันสัมผัสได้อะมันสัมผัสได้ว่ามันจะมีบางช่วงที่อยู่ๆเขาก็อยากได้เยอะมาเป็นพิเศษอะไรเงี้ยแต่แบบผ่านไปช่วงนั้นก็แบบเอ้าไม่ต้องการแล้วเหรอ สีม่วงเดี๋ยวเราเข้าระบบครับสีเขียวเนี่ยสีเขียวเริ่มมีปัญหาใช่ปะ อันนี้ไกลอ่ะเดี๋ยวผมเริ่มเลยแล้วกันนะครับผมจะเริ่มทำการอัปเกรด ตัวนี้แล้วเราเอานี้ออกเราจะประหยัดถนนได้ประมาณหนึ่งด้วยนะ อันนี้สีม่วง นี้ แล้วก็เรามีมอเตอร์เวย์ถึง3อันแต่ว่าเราก็ยังไม่ค่อยอยากใช้เท่าไหร่ แต่ดูเหมือนว่าจะต้องใช้แล้วเฮ้ถ้าไม่ใช้มันจะต้องชนกับสีม่วงตรงนี้ เดี๋ยวเราตัด นี้ออกแต่เราเอาเลาะริมน้ำเลยครับผมไม่อยากเลยผมไม่อยากให้มันเกิดริมน้ำอะถ้าเป็นไปได้อะผมจะไม่เลือกริมน้ำเลยแล้วก็สีเขียวอันนี้เนี่ยจริงๆเราเข้ามาทางนี้พร้อมสีม่วงก็ได้แต่ว่ามันจะติดเพราะฉะนั้นผมจะทำแบบนี้ครับเรามีไฟแดงด้วยนะจริงๆเราสะพานก็ได้แต่ว่ามอเตอร์เวย์ดีกว่า เพราะว่าผมเสียวว่าถ้าติดไฟแดงแล้วยิ่งเป็นห้างเนี่ย มันน่ากลัวอยู่นะ อันนี้ล้นครับตรงนี้ ตึกหลังนี้ไม่ควรมีบ้านเยอะขนาดนี้มันควรจะต้องไปที่อื่นอาจจะข้างล่างแทนเดี๋ยวดูอีกที สีม่วงต้องการเยอะแฮะเนี่ยมันจะมีบางช่วงที่บ้านมันต้องการเยอะเป็นพิเศษคอยสังเกตนะครับ เอามอเตอร์เวย์ดิ สีม่วงตรงนี้มีเพิ่มด้านบนด้วยนะเราลงมาตรงนี้ได้อยู่แต่ว่ามันยังไม่ต้องการขนาดนั้นหรือต้องการแล้ววะเฮ้ยผมว่ามันต้องการแล้ววะ แต่เราเอาแบบนี้ครับคือตรงนี้มันไกลมากเลยอะ อีกทางหนึ่งก็คือเรามอเตอร์เวย์ต่อเข้านี่แต่ว่า ไม่ค่อยจำเป็นอะไร ทำไมตรงนี้มันต้องการเยอะจังโอเค ผมได้แผนใหม่ แต่ว่าต้องลองดูนะว่าจะ work เปล่า เอาอันนี้ออกใช่ปะ แล้วก็อันนี้ขึ้นมาแบบนี้ ตัดผ่าน คือเราจะให้สีม่วงสองหลังอะมาอยู่ตรงนี้ก่อน แล้วก็ไอ้พวกนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องย้าย มาให้เป็นแบบนี้ แบบนี้ มันจะได้ เต็มเต็มเดี๋ยวดูว่าตรงนี้จะมีปัญหาไหม เพราะดูอันนี้ตึกนี้ดูต้องการสีม่วงเยอะมากเลยอะ แล้วฝั่งนี้มันไกลมาก เดี๋ยวลืมไฟแดงไฟแดง โอเค ถ้ามีไฟแดงตรงนี้น่าจะไม่มีปัญหาครับเป็นแยก ซ้ายขวาขวาซ้ายบนล่างล่างบน Optimize กันนิดนึง สีเดี๋ยวสีเขียวข้างบนเดี๋ยวไปทำอะไรตรงนั้น มาขึ้นมาขึ้นมา สีม่วงเกิดตรงนี้โอ้โห ขอหยุดเลย อันนี้เดี๋ยวเราลดครับถ้าอย่างนั้นเราลดได้นะ โอเคยังดีอยู่ทางซ้ายมีเยอะ สีม่วงอันนี้เดี๋ยวเรามาช่วยเติม นี่หน่อย ฮะ what ตึกสีม่วงเกิดกันติดกัน4ตึกบ้าไปแล้ว นี่มันบ้าไปแล้วแบบที่แล้วไม่ได้เจนแบบนี้ Oh my goodness ยังไงเนี่ยโอ้โหเนี่ยแล้วมัน เนี่ยแล้วผมไม่ค่อยอยากให้มันเกิดริมน้ำเลยตอนแรกถนนมันวางไว้ตรงนี้ใช่ไหมพอผมเอาถนนออกปุ๊บ ตึกแม่งเกิดริมน้ำ บ้านมันเกิดริมน้ำพอว่านะตึกเกิดริมน้ำนี่คือแบบ เฮ้ยจะซอฟยังไงอันนี้เราเก็บเลยสงสัยได้ใช้ มีสองทางครับคือเราเอาม่วงฝั่งขวามาไม่ก็ฝั่งซ้ายแต่ว่าเดี๋ยวเอาฝั่งขวาก่อนอาจจะหลังเดียวผมภาวนาให้มันมีหลังเพิ่มขึ้นมาทางขวานะ สะพานครับตอนนี้คือต้องสะพานเท่านั้นสะพานรัวๆไม่งั้นแตกใช้สะพานเยอะมากครับแบบนี้บ้านหลังเดียวยังเอาอยู่นะ ถึงแม้ว่าเพิ่งเกิดมา มันไม่ได้ใช้รถเยอะขนาดนั้น ใช่ป่ะจากที่ลองสังเกตเอ้ยเหมือนสถานีมันจะได้มากกว่า4พินจริงด้วยอาจจะได้6ป่ะ1 3 4 5 6 7อาจจะเป็น7แต่ไม่เป็นไรครับมันใกล้มากอะ สบายๆ เอาละสีส้มมีปัญหาละเนี่ยมันจะเป็นสีเดียวที่เขาเรียกอะไรมีอยู่ตึกเดียวแล้วบ้านแม่งแบบกระจายมากอะสิ่งที่ผมต้องทำก็คือมันต้องแบบรวมให้มันมาอยู่ด้วยกันให้ได้สะพานหรือมอเตอร์เวย์ดีครับทุกคนครับเพราะว่าจะลองสะพานดู ปึ๊บ จะอ้อมโลกไปนิดนึงนะ ม่วงอีก แบบนี้ มาต้องช่วย ถ้าเป็นตึกสีเดียวอ่ะต้องเอาบ้านทุกหลังอ่ะเข้าไปใกล้เข้าไปหาเนี่ยมันได้มามันได้สูงสุด7พินครับทุกคนครับผมผิดไปแล้วมันได้สูงสุด7พิน แต่ว่าบ้านสองหลังก็ยังพอนะหมายถึงว่า สบายๆอ่ะเข้าออกเข้าออกเข้าออกถ้ามันอยู่ใกล้มาก มอเตอร์เวย์4อันแล้วอะเก็บไว้เลยเพราะว่า map ที่แล้วอะผมยังบอกไว้เลยว่าผมเสพติดมอเตอร์เวย์มากผมใช้มอเตอร์เวย์เยอะมากครับ map ที่แล้วใช้ประมาณ 4-5 เส้นแล้วแบบ ผมอยากใช้อีกแต่มันใช้ไม่ได้แล้วอ่ะ เอาเฮ้ยสีม่วงเอาออกเฉยใจเย็นๆนะ สีส้มเพิ่มครับ อันนี้ดูเหมือนจะโอ้โหนี่ไงสีส้มเพิ่มมาโอเคมันไม่ได้มีแค่สีเดียวต่อ map เอาล่ะถ้ามันเพิ่มมาแบบนี้เราก็ต้องเอาออก เพราะว่าเรามีบ้านหลังเพิ่มมาตรงนี้ครับ ก็ทำไมมันเกิดมาทับ โอเคได้อยู่เกือบไปเกือบแย่เลย เกือบแย่ ฮึบนี่ อะแล้วสี แล้วทำไมสีม่วงมาเข้าตรงนี้แทนวะวัดโอเคเดี๋ยวสีส้มอันนี้มาฝั่งนี้ มีอะไรที่เราพลาดไปไหมไม่มี สีเหลืองเฮ้ยสีเหลืองเริ่มไม่พอเพราะว่าอะไรเอ่ยโอเคเดี๋ยวอันนี้เราปรับ พยายามอย่าให้ข้ามทางรถไฟเพราะว่ามันจะช้า อ่าฮะไอ้สามหลังไอ้เนี่ยเห็นปะห้างสรรพสินค้าใช่ปะสามหลังยังพออะถ้าอยู่ใกล้มากแต่ว่าเหลืองอันนี้ไม่พอละคือมันจะพีคเป็นช่วงๆด้วยอะผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเกมมันก็อาจจะจัดจังหวะมาได้ดี ฮ่าฮ่าแบบนี้ครับได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวเราอาจจะต้องเสียสละริมแม่น้ำนิดนึงไม่อ้อมละเราเน้นเร็วละเพราะว่าไม่งั้นไม่ทันว่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยขอดีๆขอดีๆ เออ เออ โอเค โอเคสีเขียวมีปัญหาต้องพยายามดูดีๆครับถ้าเกิดว่าตึกไหนที่เริ่มมี error หรือว่ามีพินสีแดงขึ้นมาเนี่ยต้องรีบเข้าไปดูเลยตั้งแต่เนิ่นๆด้วยนะถ้าไปดูตอนหลังไม่ทันถ้าเกิดว่าเราเริ่มมักง่ายหรือว่าเริ่มเอารอดอะแตกต้องแบบค่อยๆดูเลยอันนี้เดี๋ยวเราอาจจะช่วย ตัวนี้เพิ่ม ถนนเรามี62อันนะโคตรเยอะ เดี๋ยวตรงนี้เริ่มจะเริ่มมีปัญหาในอนาคต ตัวนี้เรามีสีเขียวด้านบนไม่ได้ใช้สีหลังแต่แมปนี้ผมใช้บ้านได้โคตรคุ้ม คุ้มจัดๆเอาเป็นไฟแดงแล้วกัน เนี่ยบ้านหลังสีเหลืองมันไม่พอแล้วอะ เนี่ย ใช่ใช่ใช่เพราะว่าตรงนี้มันต้องใช้ คือมันแมปนี้มันเหมือนบังคับ utilize ได้ค่อนข้างครบอะกำลังคิดอยู่ว่ามอเตอร์เวย์นี้มันไกลมากผมกำลังคิดว่าถ้าเอามอเตอร์เวย์มาฝั่งตรงนี้แทนอาจจะดีกว่า ขอลองหน่อยนะมันอาจจะ ดีกว่า หรือเปล่าคือมันจะชนรถไฟด้วย อ่าฮะเอ้ย ได้ปะวะได้โอเคมันมีเส้นเดียว เดี๋ยวผมอาจจะต้องเอามอเตอร์เวย์ตัวนี้มาช่วยเพิ่มแต่ว่าเดี๋ยวเอาอันนี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราลองเดี๋ยวเราช่วยเอานี้มาเติมเผื่อประเด็นว่า ตรงนี้มันไม่ทันเพราะว่าอันนี้มันใช้งานอยู่เห็นปะ ตอนนี้มันใช้งานอยู่เดี๋ยวเราจะเอาอันนี้เข้าไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะเริ่ม เนี่ยเดี๋ยวพอสองหลังนี้มาปุ๊บมันจะเริ่มมาละเชี่ยติดรถไฟอีก โอ้ รถไฟ อย่าเพิ่งมาตอนนี้มันจะไม่ทันแล้ว เร็วเข้า เร็วเข้านาย เฮ้ย 1,600เอ้ยนิดเดียว อยู่ก่อนอยู่ด้วยกันก่อนอยู่ด้วยกันก่อนเดี๋ยวเราทำอะไรได้อีกไหมณจุดนี้ นี่ถ้าผมไม่ได้ลากไอ้มอเตอร์เวย์ตัวนี้มาแตกผมบอกเลยแตกแตกแน่นอน สีเขียวเราไม่ได้ชนใช่ไหม งั้นเราก็เอาเหลืองเข้านี่แล้วก็ไฟแดงตรงนี้อ่ะฮะ เราจะได้เอาเหลืองเข้ามาช่วยเติม นี่ขนาดเป็นตึกเหลี่ยมนะเนี่ย ไม่อยากคิดสภาพโอเคมันเริ่มเบาแล้วครับ 1,600ยังอยู่กับเรานะ1,600สีดี สีม่วงหลังเดียว ตึงเลยตึงเปรี้ยเลย มีอะไรมาช่วยได้บ้างใช้หมดเลยโอเคเนี่ยถึงจังหวะนี้แหละที่มอเตอร์เวย์จะเป็น ตัวช่วยชั้นดีของพวกเรานะโหเดี๋ยวนะ หัวผมหมุนเลยว่ะเมื่อกี้อันนี้เราต้องเอาสีม่วงมาช่วยโซนนี้ครับ ไม่งั้นไม่พอเนี่ยแล้วมันแดงไวมากอ่ะคุณผู้ชมครับดูดิ มันแดงไวมากอ่ะไวจริง เนี่ยแล้วสีเหลืองโอเคแล้วเดี๋ยวเราเอาสีเหลืองเอามอเตอร์เวย์ออก น่าจะดีขึ้นน่าจะดีขึ้นผมต้องเล่นระดับแรกเลยอ่ะหมายถึงความเร็วระดับแรกไม่งั้นไม่ทันครับสีม่วงสามหลังสามหลัง สามหลังนี้ไกลมากเลยนะสองหลังนี้ไกลสองหลังนี้กลางไม่มีหลังใกล้โอเครอดละรอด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 ได้ เกือบไป เกือบม่อง อันนี้เอาสัก3แล้วกันครับสถานีนี้ แล้วก็มีอะไรอีกที่เราพอทำได้อันนี้เดี๋ยวเราเพิ่มสถานีไป ให้สถานีมันเป็น2หลัง อันนี้2หลังครับสีเหลืองฝั่งขวาเกิดโคตรเยอะเดี๋ยวผมมองไม่ผิดใช่ไหมว่านั้นคือตึกสีเหลืองใหม่ทางซ้ายนั่นน่ะเนี่ยตึกเนี้ยของใหม่ใช่ไหม บอกผมทีถ้าเป็นของใหม่เนี่ยมอเตอร์เวย์นี่ต้องใช้เลยนะต้องดูระวังดีๆครับ ถ้ามันไม่พอเดี๋ยวเราต้องเอามอเตอร์เวย์มาเดี๋ยวช่วยผมดูนะถ้าเกิดว่าตรงนี้มันเป็น6 pin เมื่อไหร่นะ ต้องลากมอเตอร์เวย์ทันที สีเหลืองอันนี้มี2ยังดีนะรถไฟไม่ได้มาเร็วมาก เอาสะพานเรามี3อันเอาวงเวียน1วงเวียนแล้วกันครับวงเวียน สลับมาวงเวียนบ้าง สีเขียวได้โปรดอย่ามาเกิดตรงนี้ได้ไหม มันลำบากเราอะนะ มากๆเลย เอ้ยสีเหลืองเนี่ยโดยเฉพาะสีเหลืองเนี่ยตึกมันมีตั้ง 3-4 ตึกตรงนี้แต่ว่าบ้านมันไปกองทางขวาเนี่ยเอาลำบากลำบาก 1,900แล้วขอ 2,000 2,000 2,000 2,000 เธอขอ 2,000 ผมจะได้ achievement ครับทุกคนครับ 2,000 อ๋อเพราะว่าครั้งที่แล้วผมเล่นไปแล้ว achievement มันเด้งตอน 1,000 กับ 1ไอ้นี่พอดี 2,000 2,000 2,000 achievement เด้ง เย้ Mumbai Driver 2,000 ทริปนะครับผมเยี่ยมได้เยอะกว่ารอบที่แล้วแล้วก็ดีใจละได้ achievement เดี๋ยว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 หยุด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 4 pin เกิดพร้อมกันมันหมายความว่าอย่างไรมันหมายความว่าเรามัวแต่ชื่นชมความสำเร็จเราลืมดูปัญหาที่อยู่ตรงหน้าสถานีไม่พอหรอ ต้องเพิ่มใช่ไหมเพิ่มไปอีกหลังหนึ่งอันหลังหนึ่งไปก่อนคราวนี้ตึกเนี้ยมันเยอะแล้วนะ คือมันควรจะพอนะตึกเนี้ย เนี่ย3 4 5 6 7 7หลังอะแล้วยังมีสองหลังที่ยังไม่เสร็จแสดงว่ารถน่าจะ congestion เฉยๆเราปล่อยไว้ได้ ส่วนอันนี้ ไอ้เหี้ยรถมอเตอร์เวย์ที่ นัวจัดสีเขียวอันนี้เนี่ยยังไงคือมี1 2 3 4 5 5หลังเหมือนจะไม่พอนะเราเพิ่มไปอีกหลังหนึ่งตรงนี้ อันนี้สีเหลืองเข้าระบบหน่อยมีอันไหนที่ไม่พอไหมอ๋อเพราะว่าสีเขียวเข้าข้างล่างแต่ว่าเรามีอันนี้ด้วย เฮ้ยอ้าวสะพานย้ายไม่ได้ ฮึบแบบนี้น่าจะสุดละที่เหลือเราจะมีสแปร์สีเขียวด้านบนอยู่ 4-5 หลังแล้วก็ตรงนี้อีก3หลัง เนี่ยแล้วดูเหมือนว่าพินพวกนี้มันต้องการไอ้บ้านเขียวๆพวกนี้เยอะเดี๋ยวผมเอาความเร็วระดับเดียวก่อนนะแล้วมาดูพร้อมกันว่าอะไรที่มีปัญหาจริงๆอย่างอันนี้มันติดน่าจะเพราะว่ารถไฟมั้ง เอ้ยสีเหลืองก็มีปัญหาวะ ผมว่าเดี๋ยวผม เอาเหลืองมาช่วยนี่ เนี่ยเห็นปะเนี่ยเห็นปะเห็นปะถึงจะมีบ้านตัวนี้เพิ่มขึ้นมาถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันก็ยังพอเลยอ่ะมันจะพีคเป็นช่วงๆอะครับคุณผู้ชมคือเราจะต้องบริหารนอกจากบริหารทั้งภาพรวมแล้วเราต้องบริหารภาพเล็กด้วยว่าจะมีจังหวะบางจังหวะที่ตึกมันต้องการของเยอะอะไรเงี้ยเราจะต้องฟีดรถให้ทันในช่วงนั้นนะอย่างอันเนี้ยสีเขียวห้างมี2ตึกใช่ไหมอันนี้เนี่ยเหมือนจะไม่พอละเราอาจจะต้องโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราเอาเขียวข้างบนมาช่วยนะ แบบนี้เลย เฮ้ย เฮ้ย แล้วมันเชื่อมมอเตอร์เวย์ด้วยกันไม่ได้เหรอเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยว แบบนี้ แบบนี้ แล้วก็ไอ้ฝั่งเขียวเนี่ยข้างล่างใช่ปะ เหมือนจะมีประเด็นเราอาจจะต้องช่วยน้องหน่อย เหลืออันนี้ดิอันนี้ใกล้กว่านะ แบบเนี้ย แบบเนี้ยแบบเนี้ยนี่คือประโยชน์ของมอเตอร์เวย์ที่ผมคิดออกละ แบบมันจะใช้ในยามคับขันอะ เนี่ยยามแบบที่มันอยู่ๆก็พีคขึ้นมาแบบโดยไม่มีเหตุผลอะ สีม่วงสีหลัง5หลังเพิ่ม5หลังพอไหม สุดละสุดละสุดละ เดี๋ยวเราต้องค่อยๆดูครับค่อยๆดูไปอันนี้ว่าไงเนี่ยสองหลังนี้ใช้ครบ อ๋อนี่มันไปเชื่อมกัน สีเขียวสองอันนี้มันไปเชื่อมกัน มันไม่ควรจะต่อกันสิ มันไม่ควรจะต่อกันนะ ผมเอามอเตอร์เวย์ออกเลยสีม่วงผมไม่ควรอย่างยิ่งเลยสีม่วงอันนี้ไม่ควรมาต่อด้วยกันนี่เลยจุดพลาดใหญ่คือเป็นอย่างนี้ครับเมื่อกี้เนี่ยเรามีถนนเชื่อมกันแบบนี้ใช่ไหมมันกลายเป็นว่าสีเขียวอ่ะมันสามารถวิ่งได้ตั้งแต่ตรงนี้ไปจนถึงสถานีนี้เลย ซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่อยากจะให้เกิดขึ้นนะ เราจะต้องตัดอันนี้ออกแล้วเดี๋ยวเอาสีม่วงอ่ะฝั่งข้างบนอ่ะต้องข้ามอันนี้มาให้ได้แต่ว่าต้องใช้มอเตอร์เวย์ว่ะลองดูแล้วกันแต่ผมว่ายากว่ะเนี่ยพอมันเกิดแบบนี้ มันยากมากเลยที่จะกู้คืนกลับมา เชื่อเรารถไฟมาแล้ว ไฟแดง มอเตอร์เวย์แล้วหมอเอ้ยเริ่มเบาแล้วมันจะพังที่รถไฟ มันจะพังที่รถไฟครับทุกคนเรียบร้อยไม่เป็นไรพลาดไปนิดเดียวแต่คะแนนโอเคครับ 2,227 ใช้ได้ใช้ได้รอบนี้เกิน 2,000 ครับได้ achievement ด้วย happy เลยนะถือเป็นการเล่นอีกรอบหนึ่งที่ใช้ได้ นี่กลายเป็น top 10% เลยครับจาก 20% ถือว่าคุ้ม โอเค 10% ครับอยู่ตรงนี้ 2,227 เฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 1,100 1,200 เหมือนเดิมนะ โอเคในตอนต่อไปนะครับเราจะมาเล่นกันในเมืองนิวยอร์กซิตี้นะครับเป็นเมืองที่อยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นเมืองที่ผมว่าคนที่อยากไปสหรัฐก็น่าจะอยากไปสักรอบหนึ่งมั้งนิวยอร์กเพราะว่าเมืองมันก็น่าสนใจนะ spoil เล็กน้อยเหมือนตรงกลางจะเป็นเซ็นทรัลพาร์คถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม